รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัญชลี ประนมมือประดุจดอกบัวตูมไว้ระวัง วันทาโน้มศีรษะลงปลายนิ้วโป้งจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผากไรผม อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี อภิวาท กราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี
เบญจศีลศีลห้า หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่หนึ่ง ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่สอง ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการลักทรัพย์ สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่สาม ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่สี่ ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ห้า สุราเมรยะมัชฌะปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ห้า ว่าด้ว เรื่อง เว้นจากการดื่มสุราเมรัย และสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด เบญจธรรมห้าประการ หนึ่ง เราต้องมีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่หนึ่งให้บริสุทธิ์ สอง เราต้องมีความอดทนอดกลั้น ขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่สองให้บริสุทธิ์ สาม เราต้องมีความสำรวมในการรักเดียวใจเดียว เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่สามให้บริสุทธิ์ สี่ เราต้องมีความซื่อสัตย์รักษาสัจจะและหน้าที่ เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่สี่ให้บริสุทธิ์ ห้า เราต้องมีสติรอบคอบ เห็นโทษและประโยชน์ในขณะทำ พูด คิด เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ห้าให้บริสุทธิ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอัคคี
อิมังอัคคี
พะหุบุพัง
พะหุบุพัง
ปะที
ปะที
ปะปะทุมัง
ปะปะทุมัง
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิปติบูชา
ปฏิปติบูชา
กราบ เงย เงย เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้ายวางไว้บนหน้าตักนะ ตัวตรงคอตรงหน้าตรง หายใจหลับตาลงหายใจเข้าออกลึกๆ ทำความรู้สึกมักคุ้นกับตัวเองก่อน มีสติทั่วพร้อมตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเท้า หายใจออกลึก สามสี่ ครั้ง แล้วก็จับ จับความรู้สึกที่ลมหายใจกระทบช่องปลายจมูก ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็ทำความรู้สึกไว้ตรงนั้น ภาวนาในใจว่าในใจนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ บอกตัวเองในใจพุทโธพุทโธ เป็นการ ปลุก ปลุกสติของเราให้เกิดขึ้นมีพลัง พลังงานภายในเราจะได้มีพลัง แต่หลังจากเราเป็นผู้โลดแล่นไปในเรื่องราวต่างๆในโลกเนาะ ที่เราลองมีสติ ให้มีขึ้นเกิดขึ้นกับตัวเอง เพิ่มพลังชาร์จพลัง ให้กับตัวเราเอง ส่วนหนึ่งก็ได้ผลกับเราตัวเราเอง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการ บูชาตอบแทนผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีพ่อแม่ของเราเป็นต้น พอเรานำร่างกายเลือดเนื้อเนี่ยตรงนี้มาทำ มาทำประพฤติปฏิบัติถวายบูชาเนี่ยเรียกปฏิบัติขั้นสูงสุด ดูลมหายใจเข้าออกนี่แหละ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ บอกตัวเอง สอนตนเอง อิริยาบถ อิริยาบถยืนด้วยเข่า ยืนด้วยเข่า สันหน้าแข้งลาบไปกับพื้น หลังเท้าปลายเท้าลาบไปกับพื้น ไม่ตั้งส้นนะลูก ไม่ตั้งส้น เออ ให้ลาบไปกับพื้นอย่างนั้นแหละ มือซ้ายจับข้อมือขวาไว้ด้านหลัง กายตรงหน้าตรงคอตรง หายใจเข้าลึกๆ ชั่งน้ำหนักถ่วงให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวจะโค่น ชั่งน้ำหนักให้ดี สองซ้ายขวาเรา ไปทีแล้วหลับตาลง สอนตนเอง สอนตนเอง ทำความรู้สึกรับรู้สัมผัสได้จากเข่าทั้งสองข้าง สันหน้าแข้งหลังเท้าปลายเท้า รู้การกระทบสัมผัสจากพื้นได้ บอกตนเองถูกหนอ ถูกหนอ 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 จนกว่าจะถึงเวลาเหมาะสม ทิ้งน้ำหนัก ให้ลงเท้าทั้งสองข้างเท่าๆกัน มือซ้ายจับข้อมือขวาไว้ที่เดิม ตั้งกายตรง หน้าตรง หลับตาลงหายใจเข้าลึกๆ มีสติเป็นไปในกายในอิริยาบถยืน อิริยาบถยืนแล้วก็เป็นแท่งชะลูดสูงๆขึ้นมา ประชุมด้วยธาตุทั้งสี่ ทำความรู้สึกสัมผัสได้จาก ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง จะเป็นปลายเท้ากลางเท้าส้นเท้า รู้ลงไปซื่อๆตรงๆบอกตนเอง ยืนหนอถูกหนอ ยืนหนอ ถูกหนอ ยืนปกติใครก็ยืนเป็น แต่ยืนแบบมีสมาธิ ยืนแล้วได้บุญ ตรงนี้แหละ มันแตกต่างกัน ยืนหนอถูกหนอ ว่า เยเกจิอุทกา ชานามหันตา ปิมะยาหตา
อิมยาหตา
มหัตเถนะ
มหาเถนะ
มหินุญญัง
มหินุยัง
ปะมุญจตุ
ปะมุญจตุ
สัพพะโทสัง
สัพพะโทสัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ภวันตุเต
ภวันตุเต
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังอนันตะ
ธัมมังอนันตะ
สังฆังจักวารัง
สังฆังจักวา
นิพพานังโหตุ
นิพพานั
อหังเทวตานัง
อหังเทวตานัง
สุขิโตโหมิ
สุขิโตโหมิ
นิทุกโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
อเวโรโหมิ
อะเวโรโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
อนีโคโหมิ
อะนีโคโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหรามิ
ปริหรามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิด
ที่เกิด
ในกำเนิด
ในกำเนิด
ชลาภุชะ
ชลาภุชะ
ในกำเนิด
ในกำเนิด
อัณฑชะ
อัณฑชะ
ในกำเนิด
ในกำเนิด
สังเสทชะ
สังเสทชะ
ที่เกิดแบบ
ที่เกิดแบบ
โอปปาติกะ
โอปปาติกะ
จงได้รับ
จงได้รับ
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ให้ท่วนทั่ว
ให้ถ้วนทั่ว
ทุกตัวสัตว์เทอญ
ทุกตัวสัตว์เทอญ
สาธุอาคุเข่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ เออ
สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ
กราบ เออ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิ
กราบ เออ